ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างตามทยามาเลยค่ะ อ่า
เข็นคันใหม่มาให้ครับ
เอาปุ๊บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้ทยาเดินทางมาที่ซอยเสนานิคมค่ะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เรามีการเดินทางมาส่งมอบนะคะรถเข็นค่ะให้กับผู้ยากไร้นะคะที่ขอเข้ามาในโครงการ Give Never Stop ของเรานั่นเองนะคะวันนี้ค่ะมามอบให้กับคุณพรชัยนะคะคุณพรชัยค่ะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคือมีเพื่อนบ้านนะชื่อคุณรัตดาวันนะคะมีการติดต่อเข้ามาค่ะบอกว่าโอ้ยไปเห็นคุณพรชัยนะนะคะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะได้รถเข็นสักคันหนึ่งค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบให้ถึงที่เลยนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่าคุณพรชัยมีความเป็นอยู่อะไรยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาถึงที่พักนะคะของคุณพรชัยแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างตามทยามาเลยค่ะ อ่า
อันนี้คืออันเก่า
อ๋อ นี่ค่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นะคะ
แฟนอยู่ไหน
คุณพี่พรชัยอยู่ในห้องนี้นะคะ
เข็นคันใหม่มาให้ครับ
เอาปุ๊บลุงว่าดึงเก้าอี้ออกไปก่อนเก้าอี้แดงลุงอะไรจะได้ถ่ายรูปได้
ได้ ได้เลย
อ๋อ
เออจะได้กางวีลแชร์แล้วไปถ่ายรูป
ค่ะ
ครับชื่อลุงพรชัยนะครับนามสกุลศรีปัดเดชครับห้าสิบแปดปีแล้วครับเป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายครับแล้วขาก็อ่อนแรงเป็นผู้พิการเดินไม่ได้ตั้งแต่ปีหกสองนะครับอยู่ตัวคนเดียวครับก็มี
อายุห้า ค่ะ ค่ะ
ญาติญาติคนรู้จักก็มาอุ้มขึ้นรถไปครับ
อืม
อุ้มขึ้นนั่งวีลแชร์แล้วก็เข็นวีลแชร์ไป
ค่ะ
แล้วก็ไปขึ้นรถอีกทีหนึ่ง
นะคะ นี่สวพเก้าหนึ่งของเรานะคะร่วมกับโครงการ
ครับครับ
Give Never Stop ของกรุงเทพประกันภัยเนาะนำ
ครับ
รถเข็นนะคะมามอบให้แล้วคุณพรชัยรู้สึกไงบ้าง
ครับครับ ก็ก็ดีใจนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ผมก็ลุงก็อาศัยเจ๊เขาช่วยเหลือขอบคุณเจ๊ก็ด้วยที่ช่วยอนุเคราะห์ตามามาตามาตลอด <laughs> ครับครับครับ
อืม โอเคหายไวๆนะคะ
เป็นหลานจริงๆไหม
หลาน
ไม่หลานหลานหลานชายเป็นญาติญาติเฉยๆไม่ใช่หลานแท้ๆหรอก
อ๋อแล้วปกติเขามาดูแล
เป็นเป็นเป็นคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่
อืม
เออแล้วก็กษัตริย์เป็นหลานอะ
อ๋อ
พ่อแม่เขาทำงานด้วยกันกับลุงมานานแล้วแต่ไม่ใช่ญาติอะไรกันอะไรกัน
อ๋อ เขาจะมาดูแลเดือนละกี่ครั้งหรือมาทุกวันไหมคะ
ไม่ไม่มารับ วันไปฟอกไตนี่แหละรับส่งวันฟอกไตนี่แหละ
อืม ไปฟอกไตไปตอนไหนอะคะ
ไปช่วงเช้าสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
หมายถึงเดือนหนึ่ง
ไป อาทิตย์หนึ่งสามครั้งครับ
อาทิตย์ละสามครั้งโอ้
เออวันทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์
ก็
เพราะว่าที่นั่นมันใช้สิทธิประกันสังคมไม่เสียตังค์
อ๋อ
ไม่มีแรงไม่มีแรงยันขึ้นแล้วก็มันปวดตรงหัวเข่านี่
แต่ ถ้าไม่มีหลานชายมายกก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยต้องเขาเขาไม่ยก
อ๋อ ต้องพลิกตรงพลิกตัวเลยไหมคะขยับส่วน
ไอ้ไอ้ร่างกายแขนเขินที่ช่วยตัวเองได้แต่มีแต่ขานี่มันไม่ไหว
อืม อ๋อ
มันปวดหัวเข่าอ่ะ แล้วขาไม่มีแรงก็พยายามออกกำลังกายขยับขาตลอดนะกลัวกล้ามเนื้อจะฝ่อ
ค่ะแล้วนี้เราก็อยู่ข้างๆกับอีกหนึ่งท่านนะคะที่เป็นคนสำคัญเลยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะคุณพี่รัตดาวันใช่ไหมคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ชื่อระดาวันก่อวิยกรนะคะ ที่เป็นผู้ขอวีลแชร์ให้กับ
อืม
คุณตาพรชัยค่ะ
ค่ะ
เป็นครั้งที่สองเนาะ
คุณคุณพี่รัตดาวันทราบถึงโครงการนี้ได้ยังไงของสวพเก้าหนึ่ง
พอดีมีคุณพี่อีกท่านหนึ่ง
อืม
มีอะไรเดี๋ยวเขาบอกว่ามีตรงตรงนี้ตรงนี้ลูกสาวก็เลย
อืม
search ดู อ๋อแม่เป็นของสวพเก้าหนึ่งนะ
อ๋อ
ครั้งแรกกับลูกสาวจัดการ
อืม อืมแล้วก็ครั้งที่สองก็เป็นของพี่รัตดาวันที่ติดต่อเลย
อ่า ใช่ค่ะ ติดต่อค่ะ
โอ้ทำไมถึงบอกอุ๊ยเคสนี้ต้องได้ละต้องมีการติดต่อรถวีลแชร์มาให้แล้ว
ก็คือครั้งแรกก็คือได้ครั้งที่สองก็รู้สึกเกรงใจเนาะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าก็ได้โทรถามไปก็บอกได้
อืม
ก็ดีใจเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อเห็นคุณพี่พรชัยมานานหรือยังอะไรยังไง
ก็หลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ
อืมหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะแกก็อยู่อย่างแบบนี้คนเดียว
ค่ะ อยู่แบบนี้เมื่อก่อนนี้อยู่ชั้นบนก็ลำบาก
อืม
ขึ้นลงลำบาก
แต่นี้ก็ย้ายลงมาอยู่ชั้นล่าง
ย้ายลงมาก็คือแม่บ้านนั่นน่ะเขาเป็นคน
อืม อืมก็จะสะดวกหน่อยตอนในเรื่องของการเดินทางเนาะนะคะ
นั่นด้วยอืม สะดวก อ่า แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะสะดวกเท่าไหร่ละ
อืมนะคะเพราะอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะก็ขยับตัวไม่ค่อยได้เนาะนะคะพี่รัตดาวันพูดถึงโครงการนี้นิดนึง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ โครงการนี้ดีมากนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดว่าจะติดต่อได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ติดต่อได้ก็คือดีมากๆเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณท่านที่บริจาคมาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ทุกท่านที่เห็น ความเดือดร้อนหรืออะไรถ้าแจ้งไปอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วยเหลือมาก็ขอบคุณมากๆเลย
อืม ค่ะสำหรับผู้ที่ประสงค์จะขอรับบริจาคอุปกรณ์ช่วยชีวิตติดต่อได้ที่หมายเลขโทรฟรี หนึ่งหกสี่สี่ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนโครงการ Give Never Stop มอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สิบ ปีเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือด้านสุขภาพแก่ผู้ยากไร้และขาดแคลนในสังคมไทยเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น